รายงานสถานการณ์การดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2565 ฝ่ายบริหารทั่วไป รายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 9,273,656 บาท เบิกจ่ายไปแล้ว 7,541,229 บาท 29 สตางค์ การเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 81.31 รายงานการก่อสร้างอาคารห้องพักเรือนแถวขนาด 6 คูหา งบประมาณก่อสร้าง 2,496,000 บาท โดยได้ทำสัญญาก่อสร้างกับบริษัทอัมพลวิศวกรรมจำกัด โดยวิธีคัดเลือก กำหนดแล้วเสร็จภายในวันที่ 25 มิถุนายน 2565 เข้าก่อสร้างเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2565 และได้ส่งมอบงานเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ได้อนุญาตให้บริษัทซันเทคเทคไทยจำกัด สาขาท่าพระ ซึ่งตั้งอยู่ติดกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น ให้ดำเนินการก่อสร้างถนนสาธารณประโยชน์ และอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ได้ดำเนินการสนับสนุนพื้นที่ โดยได้ดำเนินการจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานของคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรและแปลงใหญ่จำนวน 3 ครั้ง โดยจัดประชุมผ่านระบบออนไลน์จำนวน 1 ครั้ง และผ่านระบบออนไซต์จำนวน 2 ครั้ง จัดอบรมเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบแปลงใหญ่ให้สามารถเป็นวิทยากรหลักจำนวน 20 ราย และจัดประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับเขตผ่านระบบออนไลน์ โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP ในปีงบประมาณ 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเป้าหมายในการยกระดับการผลิตและคุณภาพผลผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกรสู่มาตรฐาน GAP รวม 3,129 รายใน 20 จังหวัด คิดเป็นร้อยละ 20.86 ของประเทศ โดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมการพัฒนาเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดและอำเภอ จำนวน 100 ราย เพื่อเป็นที่ปรึกษาและเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านมาตรฐาน GAP แก่เกษตรกรในพื้นที่ โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ เป้าใน 20 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีงบประมาณ 2565 รวม 2,068 ราย คิดเป็นร้อยละ 41.36 ของประเทศ ได้จัดอบรมเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบระดับจังหวัดและอำเภอ ผ่านระบบออนไลน์รวม 80 ราย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับการพัฒนาความรู้ด้านการผลิต และกระบวนการจัดการสินค้าเกษตรอินทรีย์ สามารถทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเกษตรกร และเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์สู่เกษตรกรเป้าหมายในโครงการได้ต่อไป โครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร หรือ AgriMap ได้ดำเนินการสนับสนุน โดยได้จัดสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ในการใช้โปรแกรม และการใช้ประโยชน์จากแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก แก่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบระดับจังหวัดและอำเภอ รวม 350 ราย ผ่านระบบออนไลน์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเป้าหมายในการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมตามแผนที่ AgriMap รวม 750 ราย พื้นที่รวม 2,250 ไร่ ชนิดพืชเดิมก่อนปรับเปลี่ยนได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อยโรงงาน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร โครงการสัมมนาพัฒนาสินค้าเกษตรสู่ช่องทางตลาดศักยภาพในระดับพื้นที่ บุคคลเป้าหมายจำนวน 149 ราย ดำเนินการระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการและผู้เกี่ยวข้องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีศักยภาพในการบริหารจัดการธุรกิจเกษตรแบบครบวงจร การจัดการโลจิสติกส์การเกษตร พัฒนาตลาดเกษตรกรให้เกิดอัตลักษณ์ เกิดสินค้านวัตกรรม เป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรหลักของเกษตรกรในพื้นที่ ทั้งออนไลน์และออนไซต์ ผลที่ได้รับจากการสัมมนาดังกล่าว คือเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานตลาดเกษตร ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเชื่อมโยงเครือข่ายตลาดเกษตรกร เพื่อช่วยให้การปฏิบัติงานในพื้นที่เกิดประสิทธิภาพ โครงการอบรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนเวทีขอ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานวิสาหกิจชุมชน ให้สามารถส่งเสริมและสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 354 ราย ดำเนิน 2 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมที่ 2 การดูงานและการแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติจัดทำและวิเคราะห์แผนธุรกิจ Business Model Canvas ผลที่ได้รับคือ เจ้าหน้าที่ได้รับการพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานวิสาหกิจชุมชนในด้านต่างๆ โครงการภายใต้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรได้แก่ โครงการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร กิจกรรมพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร บุคคลเป้าหมายจำนวน 58 ราย ดำเนินการระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร มีประสิทธิภาพการบริหารจัดการกลุ่ม ผลที่ได้รับคือ มีคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านระดับเขตชุดใหม่วาระ 4 ปี เกิดเครือข่ายกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับเขต เพื่อเป็นแกนนำในการประสานงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในด้านบทบาทสตรี ในการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร โครงการส่งเสริมเคหกิจเกษตรในครัวเรือนเกษตรสูงวัย กลุ่มเกษตรกรสูงวัยจำนวน 20 กลุ่ม สมาชิก 200 ราย ดำเนินการระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมเกษตรสูงวัย ให้เกิดเครือข่ายผู้นำเกษตรกรสูงวัยในการประสานงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลที่ได้รับคือ เกษตรสูงวัยได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมเกษตรสูงวัย มีเครือข่ายผู้นำเกษตรสูงวัย 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การดำเนินการพัฒนา Young Smart Farmer ได้ดำเนินการขับเคลื่อนดังนี้ แต่งตั้งคณะทำงานเครือข่าย Young Smart Farmer ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สร้างเครือข่าย โดยจัดตั้งกลุ่มไลน์คณะทำงานเครือข่าย Young Smart Farmer ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดกิจกรรม Young Smart Farmer สัญจร เพิ่มศักยภาพ Young Smart Farmer จำนวน 80 ราย โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ในเชิงธุรกิจเกษตร ผลที่ได้รับ เกษตรกรสามารถพัฒนาตนเองเป็นผู้นำด้านการเกษตร มีเครือข่าย กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ระบบอีสาน e-Extension หรือระบบส่งเสริมการเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ จัดกิจกรรม Kick Off ระบบอีสาน e-Extension เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2564 เชื่อมโยงเครือข่ายสู่ 20 จังหวัด และ 27 อำเภอนำร่อง ซึ่งมีผลการดำเนินงานที่ผ่านมาดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่อำเภอนำร่อง โดยอบรมออนไลน์จำนวน 3 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรที่ 1 พัฒนาเจ้าหน้าที่ในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร หลักสูตรที่ 2 พัฒนาเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างทักษะในการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ หลักสูตรที่ 3 จัดอบรมเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ความสามารถในการใช้อุปกรณ์และโปรแกรมประยุกต์ในการจัดประชุมออนไลน์ 2. ด้านการสนับสนุนข้อมูล โดยจัดทำเว็บไซต์อีสาน e-Extension เพื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่และเกษตรกร 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าด้วยกัน โดยสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้ กลุ่มพัฒนาบุคลากร ดำเนินการจัดฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่จำนวน 6 หลักสูตร ดังนี้ เทคนิคการจัดเวทีชุมชน เทคนิคการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล เทคนิคการเป็นพิธีกรมืออาชีพ การเป็นผู้นำกิจกรรมนันทนาการออนไลน์ การเขียนโครงการในงานส่งเสริมการเกษตร การพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรด้วยงานวิจัย รวมจำนวนผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งสิ้น 753 ราย โดยไม่ใช้งบประมาณ ในด้านการเสริมสร้างศักยภาพการเป็นนักวิจัยในงานส่งเสริมการเกษตร จำนวน 2 หลักสูตร ดังนี้ 1. หลักสูตรการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรด้วยงานวิจัย 2. หลักสูตรการพัฒนางานวิสาหกิจชุมชนของจังหวัด โดยวิธีการวิจัยในงานประจำ จนได้โมเดลการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนคือ การพัฒนาภาคีเครือข่าย การทำความเข้าใจงาน การส่งต่องาน การเรียนรู้งาน การสร้างระบบพี่สอนน้อง การสร้างการมีส่วนร่วมของวิสาหกิจชุมชน ในส่วนการพัฒนาเจ้าหน้าที่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 3 หลักสูตร ดังนี้ 1. หลักสูตรนักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ 2. หลักสูตรเทคโนโลยีการเกษตร เน้นเสริมสร้างความรู้ด้านพืช ด้านอารักขาพืช เทคโนโลยีการผลิตพืชในขั้นพื้นฐานให้กับเจ้าหน้าที่ที่บรรจุใหม่ และจบจากหลายสาขาวิชา บุคคลเป้าหมายจำนวน 100 ราย 3. หลักสูตรการสัมมนาเสริมสร้างศักยภาพเจ้าหน้าที่ด้านการเงินการคลัง บัญชีและพัสดุ